การแต่งกายของพนักงานรักษาความสะอาดต้องแต่งกายให้ถูกต้องตามมาตรฐานของแต่ละเครื่องแบบ โดยใส่ให้ขนาดพอดีตัว สะอาด และไม่มีกลิ่น พนักงานรักษาความสะอาดหญิงต้องรวบผมให้เรียบร้อยด้วยตาข่ายเกล้าผมสีดำ และใช้กิ๊บสีดำไม่มีลวดลาย แต่งหน้าโทนสีสุภาพ และใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าทุกครั้งที่ให้บริการลูกค้า รวมถึงรักษาระยะห่างเมื่อสนทนากับลูกค้าทุกครั้งค่ะ
เมื่อต้องสนทนากับลูกค้า ให้พนักงานรักษาความสะอาดหยุดปฏิบัติงาน
โดยหากถูไม้ถูพื้นให้ยืนตรงและแนบไม้ไว้ข้างลำตัว ใช้สองนิ้วประคอง หรือสามารถใช้มืออีกข้างมาประคองไม้ไว้ในขณะสนทนากับลูกค้า
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้ามีอะไรให้ช่วยไหมคะ
หากกำลังเช็ดทำความสะอาด ให้เก็บอุปกรณ์ไว้ด้านหน้า แล้วจึงสนทนากับลูกค้าค่ะ ข้อควรระวังไม่สนทนากับลูกค้าขณะปฏิบัติงาน และต้องถืออุปกรณ์ให้เรียบร้อย ขณะสนทนาด้วยนะคะ การกล่าวทักทายลูกค้าถือเป็นหนึ่งในการให้บริการ ที่สร้างความประทับใจ และแสดงถึงความยินดีต้อนรับของผู้ให้บริการนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้ามีอะไรให้ช่วยไหมคะ
การคำนึงถึงความเป็นส่วนตัวของลูกค้า เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง หากพนักงานรักษาความสะอาดหญิงกำลังปฏิบัติงานในห้องน้ำชาย พนักงานจะต้องเดินออกจากห้องน้ำเพื่อให้ความเป็นส่วนตัวกับลูกค้าค่ะ
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
การแสดงความใส่ใจด้วยการทักทาย จะทำให้การรอของลูกค้าดูสั้นลง
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้ารอสักครู่นะคะ
และยังแสดงให้เห็นถึงการกระตือรือร้นในการทำงานของเราด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ กรุณารอสักครู่ค่ะ ขออนุญาตตรวจเช็คความเรียบร้อยค่ะ
ให้พนักงานรักษาความสะอาดตรวจสอบความเรียบร้อยของห้องน้ำ กรณีห้องน้ำสกปรก ให้ทำความสะอาดห้องน้ำ แล้วจึงเชิญลูกค้าให้เข้าใช้บริการค่ะ
เชิญคุณลูกค้าค่ะ
การสังเกตแล้วเข้าช่วยเหลือโดยที่ลูกค้ายังไม่ร้องขอ แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจและเต็มใจให้บริการของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณลูกค้ามีอะไรให้ช่วยไหมคะ
ร้านโทรศัพท์อยู่ทางไหน
คุณลูกค้าเดินตรงสุดทางเลี้ยวซ้ายค่ะ ยินดีให้บริการค่ะ
หากพนักงานรักษาความสะอาดถูกถามคำถามที่ไม่แน่ใจ และไม่สามารถให้คำตอบได้ คำแนะนำที่เหมาะสมจะแสดงให้ลูกค้าเห็นถึงความเป็นมืออาชีพของเราค่ะ หากพนักงานรักษาความสะอาดพบทรัพย์สินของลูกค้า ให้แจ้งหัวหน้างานรับทราบ และนำส่งที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ต่อไปค่ะ
อุ๊ย คุณลูกค้าลืมโทรศัพท์ หัวหน้าคะ คุณลูกค้าลืมโทรศัพท์ในห้องน้ำชายค่ะ เวลาประมาณเที่ยงตรงค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวหัวหน้าขอถ่ายรูปไว้นิดนึงนะคะ
ค่ะ
ถ้าลูกค้ามาติดต่อให้ติดต่อรับที่ประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งได้เลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กรณีลูกค้าร้องเรียนปัญหาต่างๆ ให้พนักงานรักษาความสะอาดรับฟังลูกค้าด้วยท่าทีที่สุภาพ กราบขออภัยลูกค้าพร้อมแนะนำช่องทางที่ลูกค้าสามารถเสนอความคิดเห็นได้ค่ะ
ขอโทษนะคะ ขอคอมเมนต์นิดนึงค่ะ เมื่อสักครู่ไปรับประทานอาหารต่อคิวยาวมากเลยอะ
ต้องขออภัยคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงนะคะ กรุณาติดต่อที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้นหนึ่งได้เลยค่ะ